ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้น้องสิพามาจับแมงเม่านะจ๊ะแมงเม่าเต็มบ้านเลย เต็มเลยน้องเกดกำลังเอาน้ำจ้ะเตรียมน้ำอยู่ อูเยอะมากเลยอะดูดิ ของอร่อย ไม่มีนานแล้วนะน้องเกดเนาะ ว้าว จ๊ะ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 ให้มันร่วงใส่ใช่ไหม โอ้โห
มันต้องปิดไฟตรงนี้แล้วส่องเอาหัวไฟหัวส่อง
โอเค ต้องทำแบบนี้ใช่ไหมปิดไฟให้หมดเนาะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
โอ้โหเต็มตัวเลยเลยค่ะ
โอ้
โอ้
เยอะมาก
จะกระเดียมาก
เยอะมากๆดูสิทุกคน
จะกระจี
ทุกคนดู
จะกระจีมาก
ว้าว
มันจะเกาะตามไฟค่ะทุกคน แล้วก็จะแปะมันลงไป
อื ม เยอะมากอ่ะกับพื้นอ่ะโอ้โห
ตอนนี้ตามเกตไปหมดทุกตัวแล้วค่ะ
เยอะมาก
โอ้โห อยากเหย่งมาก แม่ลองให้มันตามไหมยัง
ๆ
แม่อยากเหย่งไหม
อืมอยากเลย
<laughs> จะกระจี้มาก
ทำมันต่ำๆลูก งั้นสิ
โอ้แกจะโกงมือแก โอ้ย
โอเค โอเคค่ะ
เต็มหน้าตาเลย
อืมเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะได้เยอะหรือไม่เยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
จะกระจี้ไหมลองดิลองดิแม่อย่าพึ่งแม่อย่าพึ่ง
โอ้ยจะกระจีมาก
แม่อย่าพึ่ง ให้มันอยู่ใกล้ๆตีนแม่
จะกระจีมาก โอ้ <laughs> เยอะมากอ่ะ
มันชอบตามตรงนี้ ตรงนี้แม่มันเหมือนมันมันเหมือนแป้งเลยอะ
ใช่ มาหน่อยนึงนะจ๊ะได้ จานนึงนั่นแหละ เอามาคั่วใส่น้ำมัน ใส่น้ำเล็กน้อยคั่วให้มันแห้งก่อนเด้อ จั่งอันใส่ชูรสใส่น้ำปลาเนาะ นี่ กินแมงขั่วสองมื้อแล้ว <laughs> อันนี้ อันนี้ของแซ่บแต่นี่ของหายาก หาซื้อก็ไม่มีนะจ๊ะต้องหาเอาตาม บ้านนอกเฮานี่แหละเนาะ บ้านนอกเฮานี่แหละจะมี อืมหอมมาก หอมมากๆร้อนๆเลยจ้าเดี๋ยวให้มันแห้งก่อนจังปรุง แห้งแล้วจ้ะใส่ผงนัว เดี๋ยว ใส่ผงนัวแล้วจ้ะ
ทำไมน้อยจังอ่ะ
น้อยเนาะมันหดไงลูก
ใช่
เอาไปวางไว้ตรงนี้ ใส่ซอสภูเขาทองนะจ๊ะซอสปรุงรสนะจ๊ะ นิดนึง แล้วก็ใส่น้ำปลาไปนะคะ นี่ หอมมากๆ เดี๋ยวไปตั้งกล่องกินกันเลยเนาะจ้ะเนาะ จ้ามากินกันนะจ๊ะเนาะนี่แล้วแล้วนะแม่กินไหมแม่ หอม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 มากๆเลยจ้ะมาซิมกันเนาะจ้ะเนาะ กินอย่างกินหากินแมงเม่าเนาะ บางคนเพิ่งกับว่ากินเนาะจ้ะ บางคนเพิ่งกับว่ากินเนาะจ้ะแต่ว่านกมัก ช่องบักลา <laughs> มันก็อาย อืม อืม อร่อย มันก็เข่าเลย
ข้าเป็นคนพาแม่กิน
กินตั้งแต่เล็กละ ตอนเล็กชอบ
ไม่รู้ยังไงว่ามันกินได้
ยายพากิน
อ๋อ
เขาก็กินกันทั้งนั้นเลย มันมาก
ที่แรกเหมือนเจ๊เห็น
อืม
จิ้งหรีดเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่
เอาจิ้งหรีดใส่ด้วย
<coughs> เจ๊เป็นคนจับใส่
ใช่
อร่อยมากมันมัน
มันมันเนาะ มันมัน อืม
เมื่อไหร่จะเจอนกหวีด
มันมากๆมันอยู่หรือเปล่า เคี้ยวไปหรือยัง เคี้ยวไปแล้วมั้ง
จิ้งหรีดก็หาย
อือหือ
เกิดขึ้นมาที่เขียว <coughs>
คำสุดท้าย
อันสุดท้าย
หนุ่มงุ้มสุดท้ายงุ้มสุดท้าย ห่อนเลยเนี่ย อืม อ่ะอีกงุ้มหนึ่ง ไปน้องเกด ลาลูก
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่กับเกดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ